สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้จะพาน้องวันดี
ดีครับ
ค่ะ น้องอามทำอะไรคะ
พ่นยาบำรุงน้องวันดี
วิตามินซี
วิตามินซีครับ
กินง่ายไหมคะ
ง่าย นะครับ
ยัดใส่กล้วยเลยบ่
ครับ นี่ครับ ยาบำรุง แอปเฟกด้วย
วิตามินซี
วิตามินซี
ค่ะ กี่เม็ดพี่อาม
5 เม็ดครับ
น้องวันดีกินง่ายมากเลยนะคะน่ะ กี่เม็ดแล้ว
3 เม็ดแล้ว4 5
ครบแล้ว แล้วหนูเมงกี่เม็ด ยังจะอาปากเราอีกนะ
1 4 เม็ด
น้องวันดีเอ้ย
แล้ว
ยังจะโกอีกเดี๋ยวให้หนูเมงกินก่อนน้องวันดี
ฮะ ไอลิลี่
ไอ้หนูเมงไหนลองดูเมงดูสิ ไหนลองดูเมงแบบกล้วย ปอกเปลือกด้วยเด้อปอกเปลือก เดี๋ยวคุณแม่ลิลี่เดี๋ยวให้หนูเมงกินก่อน นี่นะพี่อามหิวแล้วนั่น ยัดเข้าไปลึกๆเลย ยัดเข้าปากเลย
มาดูนะครับ
นี่ค่ะวิตามินซีใส่กล้วยนะคะ ไปไหนแล้ว น่ะ ขายออกแล้วนะคะ ไม่ยอมนะคะ กินแบบนี้ไม่ยอมกินเลยนะคะนี่ โอ้ยหนูเมงอ่ะพี่อามไปใส่อันนี้เลย ในยาน้องอาม ให้แม่ลิลี่กินเลย แล้ววันนี้ลิลี่จ้าเลย ให้แม่กินเลย ให้หมดเลย หนูเมงต้องทุบใส่น้ำอ่ะพี่อามไปทุบใส่น้ำมา เจ้าหนูเมงน้อย กินยายากนะแค่ไหน แต่พี่วันดี ยัดใส่กล้วยก็นางก็กินเลยนะคะ พี่วันดีได้มาอยู่บ้าน เหาะซีกระปุกคิ้วกวงแตรกี่เฮ้ย เล่นดินทรายนะคะนี่ พี่วันดีเล่นดินทรายแล้วนะคะนี่นั่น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  ให้เล่นมาแมคโครน้องนะคะนะ เอาก่อน เล่นลูกเล่นเล่น เล่นดินทรายเล่นดินทราย
เราจะไป
วันนี้จะพาน้องวันดีเล่นดินทรายนะคะ
ป้าคนดูป้า
กินต้นทอนดีมากเลยนะคะนี่ กินน้องวันดีกินต้นทอนดีมากเลยนะคะ ก็
เอ็นเอ็น เอ็น เห็นไหม
น้องวันดีนางชอบกินต้นสมุนไพรนะคะนี่ อร่อยไหมลูก
น้องกิน
อร่อยไหมคะ
อย่าหาน้องกิน
วันนี้พามาเล่นดินทรายนะคะนี่ หนูเมงเล่นเมื่อวานแล้วนะคะ หนูเมงน้อย กินยาวิตามินซียากมากเลยนะคะนี่เมื่อกี้ยัดใส่ถ้วยก็คายออกนะคะ พี่อามต้องทุบผสมน้ำให้กินนะคะ น้องเมงน้อยสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ นี่ <coughs> นั่น หิวนมแล้ว หิวนมแล้วเอากินเลยลูกกินเลย เอากินลูกกิน กินนมก่อนเร็ว กินนมแล้วลูกเร็ว กินนมแล้ว อีละน้อยหิวนมแล้วไปกินนมแล้วละเร็ว ถูถูถู อีละขั้นบ่ อีละขั้นตี ขั้นแล้วเกาเร็ว
ดูหน่อย
นั่นน่ะ
เป็นไงบ้าง
ดูคุณแม่ลิลลี่นะคะยืดเอาหญ้านะคะโอ้ยเนี่ยหมดแน่นอนนะคะนี่โอ้ยแม่ลิลลี่ พี่อามเอาให้กินนะไม่พอใจนางนะคะยืดตัวไปเอาหญ้ามาเลยนะคะโอ้ยแม่ลิลลี่ นางมีความหิวจัดนะคะ สายกินนะคะคุณแม่ลิลลี่อนุเมงนู่นของหนูนู่น นู่นนู่นนู่นของหนูนู่นลูกนู่น กินไม่ทันคุณแม่นะคะต้องแยกไปทางนู้นนะคะ ความพยายามของน้องเมงน้อยเคี้ยวหญ้าได้แล้วนะคะ เคี้ยวหญ้าอ่อนๆได้แล้วนะจ๊ะ สาวน้อยเล่นดินทรายแล้วนะคะ เล่นดินทรายแล้วนะ สนุกไหมลูกอุ้ยสนุกไหมคะ เล่นอีกแล้วเร็วเลย เล่นอีกเลย ไหนผสมเฮลบอยด้วย อ่ะป้อนเลยอ่ะ ถ้าใส่คันนางจะรู้ <laughs> อ่ะดูเลยลูก จับดีๆเด้อ กินลูกกินนั่นนั่นดึงมือไปอีกเฉยเลยนะคะนั่น ดูเอาลูกหอมหวาน หอมหวาน กินละนะกินกินกิน กินแล้วกินแล้ว กินแล้วละแล้วกินแล้ว
เออ
กินแล้วละกิน ต้องเอาสลิงแล้วพี่อาร์ม ต้องเอาสลิงแล้วพี่อาร์ม เอาไหมนั่นเห็นไหมนั่นนั่น ไม่ได้แล้ว ไม่ชอบกินอย่างนี้นะคะ ให้กินยานี่ก็จะเป็นมวยตลอดเลยนะคะนี่ โอ้ยละนี่เนาะ เขาให้กินยาดีๆที่เป็นมวยกับเขาเสยเลยนี่ โอ้ยเนาะ เจ้าเมงน้อยเอ้ย พี่อามสิให้กินยาสิเป็นว่างไปมวยนำเขานี่ โอ้ยเนาะนี่ <laughs> โอ้ อ่ะ ไหน หลอกล่อยังไงพี่อาม จะหลอกล่อให้จังใดนี่ ใส่สิหลอกล่อจังใด เฮ็ดให้มันยกปากขึ้นน่ะ เนื้อสลัดสลัดหูท่านอีกได้นั่น ได้บ่
ได้
หูท่านได้ว่าสิให้กินยาเนาะ ไปเบิ่งพี่สาวนางนะคะเนี่ยเอ้ยเล่นดินนะ ได้ดินทรายเล่นอย่างม่วนเลยนะจ๊ะนี่ เล่นเลยลูกเล่นเลยเลย โอ้ยอีหล่ามักเล่นดินทรายแห้งเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยถูก ได้แล้วบ่พี่อาม ได้หนึ่งสลิงแล้ว งานเห็นบ่ <laughs> ให้กินยานี่ก็บ่ธรรมดาแด้ตัวน้อยๆนี่ เอ้ย นั่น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  สิเตะเขาพร้อมได้นั่นเอ้ยเนาะ พี่อามสิให้กินยาบ่ได้เฮ็ดหยังอีหลา <laughs> หันไปทางหน้าพุ่นพี่อาม นั่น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 เอ้ยเนาะ
โถยลิโถย
นั่น สิได้กินบ่นี่ ได้จากสลิงเหรอ
หนึ่งสลิงครึ่ง
หนึ่งสลิงครึ่งแล้วเอานาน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 เอ้ยเนาะ <laughs> เบิ่งตั้งลำทาเลยนะโอ้ยเบิ่ง ฮะโอ้ยเนาะ นั่น
อ๋อ ได้
นั่น ฉีดใส่ปากเลยพี่อาม <coughs> น่ะ สิหาเรื่องเขาตลอดได้นี่เอ๊ะ เอ๊ะ ดูดูโอ้ยเนาะ โอ้ยบ่ได้สับ เอาอันไหมอันไหม
โถย
เอาอันไหมอันไหม หมดแล้วบ่
เหลืออีกหนึ่งสลิง
มา <laughs> โอ้ยเนาะสิได้บ่นี่เบิ่งเบิ่งมันเคียวพี่อามแห้งเบิ่งเขามันเคียวแห้งนั่น อุ้ยเนาะ ให้อาปากแล้วใส่เลยพี่อาม หาปากแล้วใส่เลย เอ้ ได้บ่ อ๋อนั่น เอ้อุ้ย
หยุด
<laughs> น่นเห็นบ่ โอ้ยเนาะ นั่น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 เบิ่งมันเคียวพี่อามเบิ่ง เอ้ย
ให้ฟ้าให้ต้องอารมณ์ดีกว่านี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวพอก่อนให้เขาอารมณ์ดีก่อน ให้เขาอารมณ์ดีก่อนนั่นเออ เขาไกลบ่ได้เลยนี่โอ้ย เขาไกลบ่ได้เลยเดี๋ยว ให้อารมณ์ดีก่อน จักหน่อยเดี๋ยวสิให้กินอีกนะคะนี่
เอาไว้อย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ย ไปนั่น เฮ้ย
เมื่อคืนฝนตกหนักน้องวันดีก็ได้มาอยู่ร่มนะคะนี่ ก็เลยเปลี่ยนให้ เดี๋ยวถ้าแดดส่องก็จะไปอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวนะ จะเล่นสายนะคะ ความสุขของสามแม่ลูกนะคะ แม่ควานก็เอาความสุขของสามแม่ลูกมาฝากคุณพ่อคุณแม่ ให้ดูนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ